นี่ถ้ามันไล่เราเราก็หนีนะเอาทรมานดูทรมานมันทรมานมันตายแล้วกูหล่นคนดูไอ้เหี้ย กูดูกูหล่น ไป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  แล้วกูทำอะไรผิด
เอามึงเกรียนกูอ่ะเดี๋ยวกูแจ้งแบนนะเหี้ยพ่อเป็น GM ไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงนี่มัน เด็กเกรียนนี่หว่า พวกเลื้อนนี่หว่า อย
เกรียนพ่อมึงขี่ควาย
ากดังเหรออยากเอาคลิปเหรอเห็นพูดอย่างเงี้ยเอามึงแล้วมึงคิดว่ากูเป็นใครอ่ะ
ไอเสือ
ซื้อขาย ID เกมไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลย ขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้โหเพื่อนๆดูสิครับนี่มันคืออะไรครับเนี่ย โอ้โห วอลเลย์บอล กับระเบิด ลูกบอลเท่าไหร่เนี่ย 2,500 แคส7วันโอ้ยาลูโอ้โหในมันก็ขายแล้วเนี่ยเราไปเอาไปเกรียนคนดีกว่าเพื่อนๆเอาไปเกรียนคนนะ โอเคครับผมนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเกรียนมีดนะผมนะก็ครั้งนี้เนี่ยมีระเบิดวอลเลย์บอลนะก็ เพราะในคลังแสงตอนนี้เนี่ยมันลดราคานะครับผมก็เลย ซื้อมาเกรียนซะหน่อยนะคนดูเอาให้แบบ สมกับที่เราซื้อมานะแม่งโคตรถูกอะแม่งได้ตั้ง7วันเนี่ย 2,000 เคสนะประมาณ20 บาทนะต่อ1สัปดาห์ นี่แล้วก็เรามีระเบิดแขวดนะเพื่อนระเบิดแขวดนี่ระเบิดนี่ทำให้เราแสบตานะ นี่แต่เรามีมีดคู่กระดูกด้วยอ๋ออันนี้มันเป็นเหล็กนี่หว่า ไม่มีใครตรงมานี่วางครับวางครับวาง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  อะไรเนี่ยไข่ไก่ไอควายอ๋อ ไอตรงที่มันด่าเนี่ยก็คือเมื่อตอนกดก่อนเข้าห้องเนี่ยคือมันเข้าห้องมาไงแล้วมันไม่กดไงแล้วผมรีบบอกว่ากดไอไก่อะไรเงี้ยมันก็เลยกดนะ เดี๋ยวดูไงอ้วน เก่งไอ้อ้วนดิไง กูไม่ได้เก่งคนนั้นหรอกคนดูกูกระใจวะ หัวแตก ดู ไอ้เหี้ยกูสะใจเลย โอ้คนดู ไม่ได้แกล้งคนนั้นเราก็รู้สึกสะใจวะ วู้จุกรู คือปกติคือที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ยผมขอพูดตรงๆแล้วว่าทำไมผมไม่เล่น ว่าทำไมผมไม่ได้ค่อยลงคลิปนะผมยอมรับนะครับว่าผมติดเที่ยวนะอ๋อใช่ครับผมติดงานก็มาดูอะไรเนี่ย เล่นทีเพอร์อ่ะไอไก่อ๋อเขาบอกว่าเล่นทีเผลอไอไก่นะ ดูมันเห็นไหมเนี่ยรีบวาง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 ก้มก้มก้มแต่เราก้มมันจะมองไม่เห็นนะ เอามึงไม่เห็นเหรอเอา ไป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 เอามันออกแล้วคนดูไอ้เหี้ย อย่ามายิงกูไอ้น้อง ไอ้ยังเสียวตูดนะก็ดู ไปกูเพนะไปกูเพนะ ไปกูเพ เดี๋ยวพา เอามันยิกกว่าก็ดูมันยิกกว่า แมว เป็นไงรู้สับตีนแตก ปัง
Bomb exploded.
ไอ้ไม่โดนว่ะ คนดูดูสิครับ เมื่อกี้มีอยู่คนนึงนะแม่งมันออกหนีเลยว่ะโอ้สงสัยมันน่าจะ หัวร้อนนะ <laughs> มันอยู่ A ครับนี่เรามาวาง B แล้วมันอยู่ A นะครับนี่เราต้องวางที่มุมตรงนี้นะมันจะได้กู้ยากนะพอมันกู้ยากเนี่ยเราจะกดสตรีมมันได้นะ
Bomb has been planted.
จุกรู ไหนวะเดี๋ยวผมขอฟังเสียงก่อนนะนู่ไงนู่ไง <laughs> มันยิกมันยิกแน่เลยมันยิกแน่เลยมันไล่มันไล่มันไล่ นี่ถ้ามันไล่เราก็หนีนะเอาทรมานก็ดูทรมานมันทรมานมันเอาชิบหายแล้วกูหล่นกันดูไอ้เหี้ย กูดูกูหล่น ไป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  อันนั้นอันนั้นอันนั้น อันนั้น
Exploded.
อะไรเนี่ยอย่าหนีดิก็ดูผมหนีนะมันก็เลย เมื่อกี้ผมหนีนะกูต้องหนีไม่หนีกูก็ตายดิมันเห็นไหม
Bomb has been planted.
มันยิกกูคนดูมันยิกกูอะน้อง มันยิกกูอะน้อง โอ้ โอ้ GM มาสร้างกำแพงอะไรตรงนี้วะโอ้ผมกระโดดไม่พ้นเลยว่ะ
Defused.
มันเป็นความผิด GM นะครับคนดูผม GM มาสร้าง กำแพงอะไรตรงนี้เนี่ยผมกระโดดข้ามไม่พ้นเลยอะไรวะ
All right, let's move out.
ปะโถเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย กูมีเนี่ยกูมีเนี่ย เจ็บไอ้สัตว์เจ็บเจ็บเจ็บกูมีเขวดกูมีเขวด กูมีเขวดน้องวิ่งแสบแสบ
Bomb has been planted.
มึงโดนกูแน่ไอ้วิน เอฟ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 ดีกว่าก็ดูเอฟดีกว่าก็ดูเอฟดีกว่าเอฟดีกว่า เอฟดีกว่านะครับ ไอ้เหี้ยหลังหักกันคนดูมันโดนเกาหลังเมื่อกี้มันโดนเกาหลังคนดู คนดูครับมันมา2ตัวแล้วเด็ดทีมมันเนี่ยดูสิว่าผมจะไหวไหม เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเรามีอาวุธเกรียนอยู่นะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง เอ้ยโอ้โห2ตัวอ่ะคนดูแม่ง เอาไงดีวะ
Bomb has been planted.
เบ้เหลือตัวเดียวแล้วก็ดูเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวแล้ว อะไรเนี่ย มันระแวงก็ดูมันระแวงเงี้ย อันนี้เนี่ย ไฟดอล
Bomb exploded.
สองตัวเนี่ย พอทีมมันมี2ตัวนี่เราเลยเล่นยากนะเพราะว่ามันต้องใช้ความคิดนิดนึงนะแต่พอเหลือ1-1ก็ทีมน้ำเงินทีมแดงมันได้เปรียบเนาะอะไรเนี่ยเกลียนไอสัตว์ <laughs> เอ้ยเด็กนี่ปากดียังวะ ดูดิอะไรเนี่ยไอไก่ ร้องอะยะลู่ร้องอ่ะร้องพวกเรายังเด็กอยู่เนาะก็เราจะใช้คำว่าไอเกลียนนะ เราจะใช้คำว่าเกลียนนะแต่ถ้าสมัยนี้เนี่ยน่าจะเป็นคำว่าเรือนนะคนดูใช่ไหม ลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวกูแจ้งแบนแม่งโอ้ก็ดูสิครับ ก็จะแจ้งแบนผมเนี่ยคนดูมันขอดิสผมว่ะ เอาดิสมึงมา อ๋อคนดูมันพิมพ์ไม่ได้ว่ะเอาดิสมึงมา เอาคนดูมันคัดลอกไม่ได้ว่ะพีบีเนี่ย นิสัน2 3 4ฮัลโหลครับผม
ฮัลโหลไอ้ไก่สัตว์
ไม่มีปัญหาอะไรครับ
เกลียนกูเหรอเดี๋ยวกูแจ้งไปนะเหี้ยพ่อกูเป็น GM
เฮ้ยไม่มึงมีปัญหาอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์มึงเกลียนกู
เอ้ากูผิดตรงไหนอะกูเล่นของในเกมเนี่ย
อ้าวแล้วมึงเกลียดกูทำไมอ่ะไอ้สัตว์ไอ้ไก่
คนอื่นเขาเข้ามาเมื่อกี้เขายังไม่ด่ากูเลยมึงจะด่ากูทำไม
เอานั่นมันเรื่องของคนอื่นไอ้สัตว์
อ่ะแล้วกูทำอะไรผิด
เอามึงเกลียนกูอะ
เด็กเกรียนนี่หว่า พวกเลื้อนนี่หว่า อย
เกลียนพ่อมึงสิควาย
ากดังเหรออยากเอาคลิปเหรอเห็นพูดอย่างเงี้ยมึงจะเคลียร์ไง
หนึ่งหนึ่งกูไม่ไอ้สัตว์
หนึ่งหนึ่งกับมึง เออถ้าคุณหนึ่งหนึ่งกับมึงแล้วกูได้อะไร
เดี๋ยวกูให้เลยเหี้ย5 ล้านถ้ามึงชนะ
เฮ้ยมึงเป็นเด็กเกรียนนี่หว่ามึงจะปืนอะไรกูได้หมดสนงสไนเอามึงเอาจะเอาอะไร
เอาสไนด์อะ
อ่ะได้เอามึงกดเลยมึงกดเลยครับมึงกดเลยมึงกดเลย มึงพูดไปดิมึงอยากเอาคลิปก็บอกดีๆเดี๋ยวกูพาให้เนี่ย ฮะ นี่ทำไม
กูกำลังตึงอยู่ไอ้ควายเหี้ยไก่
<laughs> เออโอเคโอเคตึงก็ตึง โอ้ยมึงยิงแม่นนี่หว่า เฮ้ยมึงยิงแม่นอยู่
กูไอ้สัตว์
มึงก็ยิงแม่นดีนี่หว่ากูยังยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้อ่ะ
รู้จักดี
เอามึงเอามึงคิดว่ากูเป็นใครอ่ะ
ไก่เสือ
เอาเยส เฮ้ยมึงโหดดีว่ะกูชอบว่ะ มึงให้กู5 ล้านจริงนะ
ไอ้จริง
เออมึงเอานี่มึงเอาไปเลยนี่1 เม็ดมึงเอาไปเลยเนี่ย โอ้โห เอาโดดเล่นทำไมอะตายนะตายนะน้อง
สาวอ่อนให้อู้แรง
มึงให้กู500 ล้านจริงไหมเนี่ย
ให้จริงให้จริง
คนดูกูเยอะนักบอกไว้ก่อนถ้ามึงไม่ให้อ่ะ คนดูกูเยอะนะบอกไว้ก่อนถ้ามึงไม่ให้อ่ะคนดูรุมไปด่ามึงแน่แค่นั้นแหละ
โอเคโอเคให้จริง
Blue team win.
เอามาดี5 ล้านน่ะเดี๋ยวกูส่งเลขบัญชีไปมึงให้กูจริงเปล่า
โอเคส่งมาเลยส่งมาเลย
นี่กูอัดคลิปไปแล้วเนี่ยถ้ามึงไม่ให้กูนะมึงโดนกูแน่
โอเคโอเค
อันนี้เบอร์ wallet กูมึงโอนมาไอ้น้อง มึงส่งมาดิ
แป๊บนะกำลัง
โอนมาดิน้องเอาเฮียคนดู มันหนีไปแล้วอ่ะ อะไรเนี่ยกูบิดและโอ้ยเย้ย ผมว่าแล้วคนดูมันรู้จักผมอ่ะมันก็เลยปากดีมันเลยอยากดังนะคนดูมันอยากออกคลิปมันน่าจะทำนองนี้แหละคนดูนะครับ คือส่วนมากที่ผมเจอเนี่ยเวลาเด็กเกรียนเจอแบบคนดังอะไรมันจะปากดีใส่แล้วมันแบบด่าแล้วมันคือมันง่ายมันอยากดังมันอยากออกคลิปอะคนดูนะครับโอเคครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเกรียนคนเฉยๆนะก็แม่งมันเจอเด็กเกรียนเฉยเลย ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะส่วนวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย